ครับโอเคครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขาดงชาแนลครับก็พอดีคลิปนี้นะฮะยุคนี้น้ำมันแพงนะก็พอดีมีสินค้ามาใหม่นะครับ จะมารีวิวให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูกันนะครับก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ราคา save สุดประหยัดฮะส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับ ครับก็โอเคนี่คือพระเอกในงานของเราครับนี่คือ รถไฟฟ้ายี่ห้อซากาโซนิก ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กของ รถไฟฟ้ายี่ห้อซากาโซนิกนะครับตัวนี้ราคา save สุดประหยัดครับตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลจำเพาะกันก่อนนะครับก็รถตัวนี้นะครับรถไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ย ความสูงจากพื้นนะฮะความสูงจากพื้นขึ้นมาหาเบาะเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับส่วนความยาวนะครับความยาวของตัวรถล้อหน้าหาล้อหลังเนี่ยระยะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับก็ ส่วนยาง นอกหลังนะครับก็จะเป็นขอบสิบสี่นะครับขอบสิบสี่หน้าหลังเลยนะครับอ่ะหน้าหลังเลยนะครับเป็นแบบที่ไม่มียางในนะครับเป็นแบบที่มียางในระบบเบรกนะครับจะเป็นแบบดรัมเบรกเหมือนจักรยานเราทั่วไปนะครับใช้งานง่ายเนาะดูแลรักษาง่ายนะครับอ่ะ เบาะนี้นะครับส่วนเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นแบบ อ่าแบบปรับไม่ได้นะครับแบบนิ่งตายตัวเลยนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือมันจะไม่โคลงเคลงหรือโยกเวลาเรานั่งนะฮะไม่โยกไม่โยกไปมาเวลาเรานั่งเนาะอ่ามีที่เหยียบพักเท้าหลังให้กับผู้ซ้อนท้ายนะครับอย่างมั่นคงนะครับก็ เรียกได้ว่าเหยียบเต็มเท้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเด็กๆที่ซ้อนท้ายเรานะครับตัวนี้มีขาปั่นให้เรียบร้อยนะฮะมีขาปั่นให้เรียบร้อยนะครับอ่าสวยๆมากนะครับโช้คนะครับแบบ กันสะเทือนนะฮะเป็นโช้คเหมือนมอเตอร์ไซค์เราเลยนะครับ ล้อขอบสิบสี่ไม่มียางในนะครับหน้าหลังเลยนะครับอ่าแล้วตัวนี้เป็น มอเตอร์สามร้อยห้าสิบวัตต์ มอเตอร์สามร้อยห้าสิบวัตต์นี้ดูยังไงนะฮะสังเกตมาดูที่ล้อหลังนะฮะล้อหลังนะฮะ เห็นไหมสักครู่นะครับนะท่านจะเห็นเป็นเลขสามร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะท่านน่าจะมองเห็นนะฮะตัวนี้นะครับซึ่งมอเตอร์สามร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยจะให้กำลังในการขับหรือว่าลากจูงได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ระบบด้านความปลอดภัยสังเกตนะฮะตัวนี้จะมีไฟท้ายให้นะฮะมีไฟท้ายให้อ่ามีทับทิมสะท้อนแสงให้ยามค่ำคืนนะครับนะเห็นไหม แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะฮะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้า ซ้ายขวาเลยนะครับซ้ายขวาเลยมีไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับไม่ได้มีไว้โชว์เฉยๆนะอ่ามีตะกร้าหน้าให้นะครับอุปกรณ์มาตรฐานที่แถมให้มีอะไรบ้างนะฮะก็ อันดับแรกก็จะมีกระจกนะฮะมีกระจกหนึ่งคู่ผมไม่ได้ออกจากถุงให้ดูนะฮะ มีกระจกมีกระจกหนึ่งคู่นะครับมีกระจกหนึ่งคู่แล้วก็มีเครื่องชาร์จแถมให้นะครับมีเครื่องชาร์จแถมให้ชาร์จเหมือนโทรศัพท์มือถือเรานะครับก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้นะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้นะฮะมีฟังก์ชันพิเศษอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขออันนี้นิดนึงมาดูเรือนไมล์กันนะครับอ่ะ กุญแจเรามีให้สองชุดนะฮะเวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับตัวนี้มีฟังก์ชันแบบโดนใจโดนใจผมมากเลยฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ สังเกตว่า เปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอ่าสังเกตฮะตัวนี้เป็นอ่าระดับระดับไฟในแบตเตอรี่ของเรานะครับตัวนี้เป็นมาตราวัดความเร็วข้อดีของเขาก็คือรุ่นนี้สังเกตไหมครับ รุ่นนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันจะมีสวิตช์ มันจะมีสวิตช์สำหรับล็อกคันเร่งเวลาเราบิดไปสมมุติว่าเราวิ่งไปสามสิบเราขี้เกียจบิดนะฮะเราก็กดปุ่มตัวนี้ไว้เลยปุ๊บ ไอ้ตัวเลขตัวนี้มันก็จะล็อกอยู่ที่สามสิบนะครับนึกออกไหมท่านก็จะไม่เมื่อยล้าในการบิดคันเร่งอ่ะนึกออกไหมครับนะโอเคเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับอ่ะโอเคนะปึ๊บสักครู่นะครับอ่าเดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะผมเปิดสวิตช์ให้ก่อนนะครับปั๊บ แล้วก็บิดคันเร่งอ่าเนี่ยนะฮะบิดคันเร่งไปอ่าตอนนี้ผมตอนตอนนี้ผมบิดอยู่ที่อ่าเดี๋ยวนะ สมมุตินะฮะตอนนี้ผมบิดอยู่ที่เก้านะฮะผมก็ล็อกคันเร่งไว้ปุ๊บเห็นไหมตอนนี้ผมบิดผมหยุดคันเร่งแล้วนะผมไม่ได้บิดคันเร่งแต่รถเนี่ยมันยังอยู่ที่มันอยู่ที่ความเร็วเก้าซีซีอยู่เลยนะฮะความเร็วมันยังอยู่ยังอยู่ที่เก้าอยู่เลยนะครับอ่า เห็นไหม คันเร่งก็ยังผมไม่ได้แตะคันเร่งเลยครับผมผมล็อกตัวนี้ไว้ผมล็อกตัวนี้ไว้ผมบิดไปวิ่งที่เก้าแล้วก็มากดสวิตช์ตัวนี้รถมันก็จะล็อกคันเร่งไปที่เก้าตลอดเลยนะครับแล้วล้อเขาก็จะหมุนไป ประมาณนั้นนะฮะ คือความเร็วจะคงที่นะครับข้อดีของฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ เราจะไม่ต้องมัวบิดคันเร่งให้ปวดให้เมื่อยมือเวลาเราขับไกลๆนะครับเวลาจะถอนคันเร่งหรือว่าอะไร เวลาจะขับเข้าสู่โหมดปกติทำยังไงท่านก็แค่กดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งปุ๊บเห็นไหมตัวเลขมันก็จะลดลง ล้อก็จะหยุดหมุนในทันทีนะนี่คือข้อดีของรุ่นนี้นะพิเศษมากนะครับ แล้วก็ด้านความปลอดภัยอ่าด้านความปลอดภัยนะครับมาสังเกตดูว่าอ่ะตัวท้ายตรงเนี้ยมันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งมันจะมีกุญแจอยู่ตัวหนึ่งประทานโทษอ่ะเห็นไหมมันจะมีกุญแจอยู่ตัวหนึ่งที่มีปุ่มสีแดงตัวเนี้ยเอาไว้ล็อกล็อกล็อกล้อตัวเนี้ยตอนนี้ถ้าถ้าเราไม่ล็อกล้อมันจะหมุนได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราล็อกสมมติว่าเราไปจอดเนาะไปจอดตามบ้านเรือนที่มีเด็กเยอะๆหน่อยกลัวเขาเล่นเราก็แค่หมุนกุญแจปุ๊บแล้วก็ปิดไว้ แล้วล้อตัวเนี้ยมันก็จะหมุนไม่ได้ถ้านึกออกไหมแต่นี่คือข้อดีความปลอดภัยนะครับบางทีเด็กดื้อหน่อยทิ้งกุญแจไว้เด็กอาจจะมาเปิดสวิตช์แล้วก็บิดไปได้เลยอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะครับแล้วก็สอดกุญแจเข้าไปเวลาเราจะคลายล็อกแล้วก็หมุนคืน แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ล้อก็จะหมุนได้ปกตินี่คือฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับในช่วงนี้วางดาว หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ต้องมีคนค้ำงวดเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับส่งแค่ปีครึ่งส่งแค่ปีครึ่งที่พรประเสริฐสาขาหนองสูงนะครับอ่าเหมาะกับยุคน้ำมันแพงครับตัวนี้เหมาะกับยุคน้ำมันแพงเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันหน่อยเดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดูเนาะ อ่าคลิปนี้ผมจะไม่พยายามตัดต่อคลิปนะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเรา มองเห็นเนาะว่าการใช้งาน ของรถเนี่ยมันเป็นยังไงมันดีไหมอะไรยังไงนะครับลูกค้าจะได้เข้าใจเนาะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมเปิดไปนี่ก่อน เดี๋ยวนะสักครู่นะครับอ่ะผมเปิดสวิตช์ให้ดูก่อนปุ๊บอ่ะ พอเราเปิดพอเราเปิดไฟไฟหน้าปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟท้ายมันจะสว่างขึ้นมาเลยเห็นไหม นี่คือไฟท้ายจะสว่างขึ้นมานะครับอ่ะ อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับอ่าเราถ่ายคลิปคนเดียวเนาะอ่ะเรือนไมล์ปกตินะครับเวลาเราปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ อ่าเราปิดไฟหน้าแล้วนะครับมาดูไฟท้ายไฟท้ายก็จะปิดลงนะฮะ มาดูไฟหน้านิดนึงนะครับเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์นะฮะ เปิดสวิตช์ตัวนี้ปั๊บอ่ะมาดูไฟหน้านะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ไฟหน้าใช้ได้ปกตินะครับ มีไฟลงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆฟังก์ชันครบนะครับฟังก์ชันครบ เห็นไหม อ่ะ ปิดไฟอ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีไฟหรี่ให้เราเวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาไฟหรี่ตัวนี้จะขึ้นนะ เพื่อป้องกันเพื่อให้มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นในการใช้รถนะครับ อ่ะ โอเคมากมาตรฐานนะครับตัวนี้ราคา safe สุด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทวางดาว หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับไม่มีคนค้ำงวดเก้าร้อยสามสิบ บาทอ่ะด่วนๆหน่อยนะครับที่พรประเสริฐสาขาหนองสูงนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าอยากติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สาม แปด สี่ ศูนย์ หลักฐานทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ทำสัญญาได้เลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีสีอะไรบ้างหนึ่งนะครับสีแดง มีสีฟ้า แล้วก็มีสีเทาให้เราเลือกนะครับ ครับก็ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับตัวนี้นะครับรถไฟฟ้าสกาโซนิกรุ่นเล็กตัวนี้นะครับมอเตอร์นะครับมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับทางร้านเรารับประกันให้หกเดือนนะครับภายในหกเดือนถ้าเสื่อมหรือมีปัญหาเราเปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับตัวมอเตอร์แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับตัวหลักๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ เหมาะมากสำหรับให้แม่บ้านไปจ่ายตลาดนะครับ ไปส่งลูกไปโรงเรียนขับซื้อของแถวบ้านนะครับ ชิวๆครับชาร์จครั้งหนึ่งหนึ่งวิ่งได้สี่สิบห้ากิโลเลยนะครับวิ่งได้สี่สิบห้ากิโล ในอัตราเงินผ่อนเนี่ยเราฟรีประกันรถหายให้ด้วยนะครับ ร้านทั่วไปส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับมีบริษัทพรประเสริฐมอเตอร์นะครับ ที่แถมประกันรถหายให้นะครับ สุดยอดมากนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับตัวนี้นะเหมาะมากนะครับสำหรับยุคน้ำมันแพงโอเคครับผม ครับก็โอเคครับคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระเนาะอ่านั่น อ่ายุคน้ำมันแพงตัวนี้นะครับ ยุคน้ำมันแพงนะก็ใช้รถไฟฟ้านะให้แม่บ้านจ่ายกับข้าวไปตลาดพาลูกหลานขับเล่นนะครับก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับก็ รบกวน เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับของขาดงชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วขาดงชาแนลบ๊ายบายครับ